น้องอยู่เดะ
แต่ก็มีงานจันละ บ่เฮ็ดหยังกินไว้ท่า กินหมากไม้โลดหมากไม้หลายบ่ต้องกินข้าว หมากไม้หลายบ่ต้องกินข้าว
น่าจะช่วงต้นเดือนตุลาครับ
กินก็กินเทื่อเดียวตีสาม เอา โอ้
อิหยังคะ
หลาน
วันนี้กินข้าวที่โรงอาหารนะครับ
ผู้ใดนะ
น้องพลอย
แน่ใจว่าพลอย แน่ใจ
ไม่ใช่
โอเค แน่ใจก็แน่ใจ
น้องพลอย
อ๋อ นะ
น้องพลอยจ้า
เมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้เป็นรูปไผ
จะหา เมื่อก่อนเป็นลูกพ่อบอย นี่เป็นลูกแม่แตน
อิหยัง อิหยังแม่ใหญ่แตน
อันนี้หลานลูกแม่แตนบ่ เราเลี้ยงไหม แม่ว่าข้อยบ่คิดฮอดเด้อ
บ่หน้าจอแหม
โอ้อ๋อรูปบอยศิริชัย
เออ โอ๊ะ เจ้าเข้าใจความหมายข้อยถามบ่แม่
บอยศิริชัย บ่
เอาใหม่ เรียบเรียงใหม่
รูปน้องพลอย
ค่ะ เมื่อก่อนเป็นของใคร
ของบอยศิริชัย แล้วมาติดหน้าจอใหม่ อย่าว่าอย่าว่าย่าบ่คิดฮอดคิดฮอดสิตาย
เปลี่ยน เปลี่ยนแต่มื้อใดนี่
เปลี่ยนไปปีหนึ่งแล้ว
อย่าว่า
เอาเปลี่ยนปีหนึ่งอีหลีก็เปลี่ยนมาเป็นของน้องพลอย
เอ้ย น้องพลอยเราก็ใหญ่นี่ เราก็ใหญ่นี่
มันก็ใหญ่มันบ่ทันใหญ่เดะในรูปมันใหญ่ซื่อ
เราก็ใหญ่ เราก็ใหญ่นี่
อ่างล่างหายแต่มีความเครียดอย่าง
เข้าใจอยู่บ่
เราก็
คิดฮอดอยู่ ยายแตนละว่าแต่ข้อยบ่คิดฮอดคิดฮอดข้อยบ่โทรซื่อๆเพิ่นบ่โทรหาข้อยข้อยเลยบ่โทร
อย่าไห้แหมล่ะ
บ่ให้ดอก
เอ้า เสียงคือสั่น
เอ้า
กำลังใจครับ
เสียงคนขี้โรคไอ
อืม
จะมา <laughs> เอ้ย ไอบ่ขึ้น หลาน
อืม
น้องเพชรบ่มีอยู่ไสลูก
อยู่ในโทรศัพท์นั่นล่ะ
กำลังใจครับครู
อือ แต่น้องพลอย
ผู้ใดเปลี่ยนให้หน้าจอ
มันหลายอย่างบางทีไม่รู้จะเอา
น้องมัด
ว่าแล้ว
อะไรก่อน บางทีผมก็เป็นเหมือนกัน
นึกว่าแม่เปลี่ยนเอง
ไม่น้องมัดเปลี่ยนให้
อืม
แบบจริงจังสักวันแบบไม่ต้องคิดอะไร
นานแล้ว
อั่น ใช้หน้าจอลูกชาย อั่น จักปีแล้ว
ตั้งแต่เป็นหมอลำ ตั้งแต่ตั้งวงหมอลำ
เออ
สุดท้าย
บาดพอได้หลานปุ๊บ
มาเปลี่ยนปุ๊บ
เราเป็นผู้รับผิดชอบ
เปลี่ยนมาได้ปีหนึ่งแล้วเดะน้องมัดเปลี่ยน
อืม อืม อืม
กำลังใจครับ
โอ้
อืม อ่ะ พิสูจน์เอาเบิ่งลูกหลานเพิ่นว่าเปลี่ยนมาปีหนึ่ง อ่ะ พิสูจน์เอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เออ
มันจะว่าผู้ใด
เออ จะเปลี่ยนเอา อืม